สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวารุณีพาลุย ทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะค่ะ คลิปนี้จะพาท่านย้อนกลับไปดูแปลงเก่าแปลงเดิมนะคะ มีทั้งหมด 2 แปลงด้วยกันค่ะ ในเนื้อที่ 12 ไร่ 1 งาน 48 ตารางวา แล้วก็ 6 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวานะคะ โฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ที่หมู่บ้านหนองกุง ตำบลกวางโจน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิของเราค่ะ และที่ดินของเราห่างจากถนนหมายเลข 201 เส้นชัยภูมิชุมแพ 4 เลนเส้นนี้เพียง 2 กิโลเมตรค่ะ เส้นที่เราวิ่งมานะคะ มาจากอำเภอแก้งคอค่ะ ถ้ามุ่งหน้าต่อไปก็เข้าอำเภอภูเขียว แล้วเราก็มาถึงจุดแวะแล้วนะคะ เราจะแวะผ่าหมู่บ้านเข้าไปนะคะ บ้านหนองกุงนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนประถมหนองกุง ฝ่าหมู่บ้านเข้าไปนะคะ แปลงที่ดินของเราจะอยู่โซนฝั่งทางทิศใต้ของหมู่บ้านค่ะ เราไปดูกันนะคะ ปกตินะคะ เจ้าของที่ขายไร่ละ 180,000 บาท โอนคนละครึ่ง มาวันนี้นะคะ มีโปรพิเศษลดเหลือเพียงไร่ละ 150,000 ฟรีค่าโอนด้วย เราจะไปชมกันค่ะ จุดนี้เลยนะคะ ถนนของเราเส้นนี้ปีหน้าจะมีโครงการลงเป็นถนนคอนกรีตค่ะ หน้าแปลงของเราจะติดถนนเส้นนี้นะคะ ถนนกว้าง 6 เมตรค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะ
Did you get ready
จุดนี้เลยค่ะ
'Cause you look
ตรงนี้จะเป็นแปลง 6 ไร่นะคะ 6 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวาค่ะ ปกติเจ้าของขายไร่ละ 180,000 บาทโอนคนละครึ่ง วันนี้ลดเหลือไร่ละ 150,000 บาทฟรีค่าโอนด้วย จุดนี้จะเป็นแนวเขตฝั่งทางทิศใต้นะคะ วิวทิวทัศน์สวยค่ะ
I just wish
นี่ก็จะเป็นหลักนะคะ หลักเขตแดน
That's just like you.
และเจ้าของที่พร้อมรางวัดให้ใหม่นะคะ ถ้าท่านตัดสินใจครอบครองทุกๆพื้นแปลง เจ้าของที่พร้อมรางวัดให้ใหม่เพื่อความชัดเจนค่ะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง 50 เมตรนะคะ ลึกเข้าไป 220 เมตรค่ะ แปลงของเรานะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สวยงามมากๆนะคะโฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินของเราสูงกว่าระดับน้ำทะเล 246 เมตรนะคะ ทั้งสองแปลงนะคะในโซนนี้ เป็นพื้นที่ราบสูงนะคะ น้ำไม่เคยท่วมค่ะ ก็จะเป็นหน้าแปลงของเรานะคะ ฝั่งที่เรา วิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะคะ มีเพื่อนบ้านออกมาอยู่กันเต็มแล้วนะคะ ท้ายแปลงของเราก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ขยายเขตหมู่บ้านออกมาอยู่กันนะคะ ถ้าท่านออกมาอยู่โซนนี้ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ นี่ก็จะเป็นแนวเขตฝั่งทางทิศใต้ของแปลงค่ะ จะเดินพาท่านเดินเข้าไปดู กลางแปลงนะคะ ส่วนมากนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยกันค่ะ ที่ดินของเรานะคะ เป็นที่ดินที่อุ้มน้ำ2ชั้นนะคะ สามารถเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ได้สะดวกค่ะ น้ำดี น้ำเยอะนะคะ แล้วก็ดินเราก็ดีมากๆนะคะ ดินที่ใกล้ภูเขานะคะ จะเป็นดินร่วนค่ะ ปลูกอะไรก็ได้ผลผลิตนะคะ บ้านใกล้เรียงเคียงกันนะคะ ก็ปลูกสวนปาล์มนะคะ แล้วก็ ป่ายางพารานะคะ ก็ได้ผลผลิตดีมากๆค่ะ สังเกตเห็นหมู่บ้านนะคะ จุดนั้นเลยค่ะ เป็นท้ายแปลงของเรานะคะ ก็ แนวเขตของเรานะคะ ตามลูกศรชี้ไปนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางทิศใต้นะคะ ที่เราเห็นกันเป็นเสาไฟฟ้านะคะ โซนนู้นก็ เป็นหน้าแปลงของเรานะคะ จุดโน้นเลยค่ะ นะคะ เป็นหน้าแปลง ท่านสามารถดึงน้ำไฟมาใช้ได้เลย ท่านจะสังเกตเห็นบ้านเรือนนะคะ เป็นมีชาวบ้านมีเพื่อนบ้านมาอยู่กันนะคะ โซนนี้ จะถือได้ว่าที่ดินของเราอยู่ในโซนหมู่บ้านก็ว่าได้ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ หรือมีเพื่อนบ้าน หรือญาติญาตินะคะ หรือเพื่อนที่ท่าน รักแล้วก็อยากจะให้มาอยู่โซนเดียวกันในพื้นที่เดียวกันใกล้เรียงเคียงกันนะคะ ก็แชร์นะคะ ฝากแชร์แล้วก็ฝากบอกต่อด้วยค่ะ ที่ดินของเรานะคะอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ภาษาอีสานนะคะ เอิ่นว่า ชัยภูมินะคะเป็นดินแดน ที่มี ดินดำน้ำซุ่มนะคะ ภาษาอีสานค่ะ แปลงข้างหน้าก็จะเป็น ป่ายูคาลิปตัส วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะสร้างบ้าน หรือสร้างบ้านสวนนะคะหรือท่านจะทำเป็นโคกหนองนานะคะแล้วแต่ไอเดียค่ะอยากให้ทุกๆท่านมาดูมาชมนะคะ ไม่ซื้อยังไม่ตัดสินใจซื้อก็ไม่ว่านะคะ เจ้าของที่มีโปรพิเศษสุดๆแล้วนะคะลดเหลือไร่ละ 150,000 บาทฟรีค่าโอนด้วย นะคะเอาใจลูกค้าจริงๆเลยค่ะ ลดพิเศษมากๆเลยนะคะท่านจะสังเกตเห็นเสาไฟนะคะอยู่หน้าแปลงของเราเลย สะดวกสบายในการเดินน้ำไฟมาใช้นะคะจุดนู้นก็จะเป็นทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ แนวเขตของเรานะคะหน้าแปลง จุดนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับในเนื้อที่6ไร่1งาน60ตารางวา สวยงามค่ะแปลงนี้ เราไปดูกันต่อนะคะ แปลง12ไร่1งาน48ตารางวาค่ะอยู่ตรงข้ามแปลงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะ ข้าวกำลัง สวยงามเขียวชอุ่มเลยค่ะ แปลง12ไร่ของเราก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ที่เราเห็นเสาไฟนะคะแปลงนี้เลย ถนนดินเส้นนี้ มีโครงการลงมาแล้วนะคะ ว่าปีหน้าจะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ จุดนี้จะเป็นแนวเขตฝั่งทางทิศเหนือนะคะของแปลง แล้วก็หน้าแปลงของเรานะคะกว้าง70เมตรลึกเข้าไป230เมตรค่ะสูงกว่าระดับน้ำทะเล246เมตร เป็นพื้นที่ราบสูงนะคะน้ำไม่เคยท่วม เหมาะที่จะสร้างบ้านอยู่นะคะ หรือท่านจะสร้างบ้านสวนนะคะหรือจะทำเป็นสวนผสมก็ได้ค่ะ หรือท่านจะดัดแปลงเป็นโคกหนองนาก็ได้นะคะขุดสระเพิ่มค่ะ แล้วแต่ไอเดียของท่านนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมมาชมแล้วก็ มาดูว่า พื้นที่ของเรานะคะเป็น พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นพื้นที่อุ้มน้ำ2ชั้นนะคะ สามารถเจาะบ่อบาดาลมาใช้ได้ น้ำดีมากๆเลยค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นแนวเขตฝั่งทางทิศใต้ของแปลงนะคะ อาจจะพาท่านเข้าไป ชมกลางแปลงนิดหน่อยนะคะ เข้าไปก็จะได้เห็นวิวสวยๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แปลงของเรานะคะจะเป็นป่าอ้อยเก่านะคะ ที่ยังไม่มีใครมาดูแลนะคะ เป็นป่าอ้อยเก่าค่ะ ท้ายแปลงของเราก็จะ เห็นวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงามมากๆ ก็จะมองเห็นหมู่บ้านนะคะ จุดนู้น ก็จะเป็นท้ายแปลงของเรานะคะ สามารถดึงน้ำมาใช้จากหมู่บ้านนั้นได้เลยค่ะ หมู่ที่ 13 นะคะ ไปทางนู้นก็จะเป็นแนวเขตฝั่งทางทิศเหนือนะคะ หันกลับไปทางทิศตะวันออกนะคะ ทางหน้าแปลงของเรา ที่ดินของเรานะคะห่างจากอำเภอภูเขียวนะคะ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเทสโก้โลตัสฝั่งตลาดสดนะคะ เพียง 18 กิโลเมตรนะคะ ฝั่งภูเขียว แล้วก็ห่างจากอำเภอแก้งคร้อของเรานะคะ เพียง 30 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตัวชัยภูมิเพียง 65 กิโลเมตรนะคะ หรือท่านจะไปชุมแพนะคะเทสโก้โลตัสฝั่งชุมแพเพียง 37 กิโลเมตรค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแนวเขตฝั่งทางทิศเหนือค่ะ ท่านจะสังเกตเห็นหมู่บ้านนะคะ สามารถดึงน้ำมาใช้ได้เลยนะคะ จุดนี้เลยค่ะเป็นท้ายแปลง ที่เราเห็นหมู่บ้านนะคะ ที่ดินของเรานะคะ สะดวกสบายในการเดินน้ำไฟค่ะ แล้วก็ที่ดินของเรานะคะ ห่างจากสนามบินขอนแก่นเพียง 86 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากกรุงเทพ 402 กิโลเมตรค่ะ ท่านจะขึ้นเหนือร่องใต้นะคะ ก็สะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ที่ดินของเรานะคะ เหมาะที่จะสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านสวนนะคะ หรือทำไร่สวนผสม หรือท่านจะดัดแปลงเป็นโคกหนองนาได้นะคะ เพียงแต่ ท่าน ขุดสระเพิ่มก็ ดัดแปลงเป็นโคกหนองนาได้เลยค่ะ ที่ดินของเรานะคะเป็นดินอุ้มน้ำ2ชั้นนะคะ สามารถเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ได้สะดวกค่ะ น้ำดีนะคะ น้ำเยอะ ดินเราก็ดีนะคะ เป็นดินใกล้ภูเขาเป็นดินล้วนนะคะ อันสามารถปลูก ปาล์มหรือว่า ปลูกต้น ผลไม้ปลูก อะไรก็ได้นะคะที่ท่านมีไอเดียนะคะ แล้วแต่ไอเดียของท่านค่ะ อยากให้ ทุกๆท่านนะคะ ผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้มาชมมาดูกันด้วยตาของท่านเองนะคะ ว่าพื้นแปลงของเราอยู่ในโซนที่ สวยงามหรือเหมาะสมที่จะทำอะไรนะคะ ก็เป็นโปรลดพิเศษมากๆเลยนะคะ จาก 180,000 โอนคนละครึ่งนะคะ เหลือเพียงไร่ละ 150,000 บาท พร้อมฟรีค่าโอนด้วยค่ะ เอกสารสิทธิ์ทุกแปลงเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ และเจ้าของที่นะคะ พร้อมรางวัดให้ใหม่ทุกๆแปลงค่ะ เพื่อความชัดเจน ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube ของเรา ก็ขอฝากไว้ให้ท่านได้ตัดสินใจครอบครองกันนะคะ สวัสดีค่ะ